ก็สวัสดียามเช้าจ้า ยามสายๆ จักหน่อย เป็นไงเนาะ แขกคนมาเยี่ยมมายามตื่นแล้วบ่เนาะ หึ ขึ้นเบิ่งก่อน ตื่นแล้วบ่จ้า <laughs> ว่าไปหลอกลวงประชาชนเอี่ยมมาลา เดี๋ยวไปปลุกไอ้คำแสงกับเมียเพิ่นก่อนเนาะจ้ะ บ่รู้ว่าตื่นหรือยัง สองเฒ่าเพิ่นนอนนี่เมื่อคืน ข้าวเริ่มออกงวงแล้วเด้พี่น้อง ข้าวดอเนาะ อีกเดือนสองเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ได้เกี่ยวก็เหลืองอร่ามทั่วทุ่งนะจ๊ะ ฮัลโหล นอนดีแท้เนาะ บ่ตื่นกินข้าวบ่จ้า เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้อง เมื่อคืนฝนตก พากันมานั่งเล่นอยู่นี่แหละ ฝนตก ฝนตกปรอยๆ นะคะ เมื่อคืนนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งปลามันใหญ่ส่ำใดนะ พอปิ้งหรือบ่ ปลานิลนะ ปลานิล ปลานิลแล้วก็ปลาใน ปลาเอามาแต่น้ำโขงก็มีจ้ะ ปลานิลน้อย ปลานิลน้อยธรรมดา มันปลาดุกก็มีพี่น้อง ปลาดุกนาแล้วนะ สวัสดีตอนเช้า ไปได้นอน นอนม่วนคักม่วนแน่บ่
โอ้ จัดหนัก จัดหนักแน่เมื่อคืนนี้
บ่าวสุกก็ออกจากที่นอน นอนโซฟาต่อ หาล้างหน้ากินข้าวจ้ะ เป็นยังไง
ตอนแดดออกนี่
ฝันยัง ฝันยัง มื้อนี้เลขออกพี่น้อง วันนี้วันรวย วันรวยหวยออก ได้ตัวไหน ฝันอยู่บ่
ฝันไปเลยเด้
ฝันยังวะ
เอาดีๆ บ่ได้ฝัน
ฝันยังวะ
ฝันไปเลย
บ่อยากจื่อนะ
จื่อค่อยเว้ากันเถอะ
แล้วสุกตื่นแล้วบ่
ตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็นอนต่อในโซฟา เดี๋ยวไปให้เฮ็ดกินถ่าก่อน เอาไปหมกขนมบ่มื้อ
เฮ็ด บ่ทันเฮ็ด
ซี้น ได้ซี้นมาแล้วจ้า ซื้อพุทธัน
250
250
เจิมกินอยู่ดิบบ่ได้ขัวให้
สิก้อยดิบเด้อพี่น้อง สู่แขกกินนะคะ กับดาดจ้ะ ดาดชิ้น
เจิมสิขัวอยู่ ขัวให้
สิกินปีกหมู
ปีกหมูใส่ กินปีกหมูใส่
หวาน
เอาไปซะ
กินข้าวนี่แหละ
เอาไป
กินน้ำกะแล้วแม่ก็สิกินข้าว กินข้าว เดี๋ยวเปียก
บ่ปลุกเพิ่นดอกจ้า บ่รบกวนเพิ่นดอก ให้เพิ่นนอน เมื่อคืนเพิ่นก็นอนนี่แหละ นอนนี่ นอนอยู่เตียงนี่ บ่สุก บ่กินข้าวบ่สุก นอนหม่องนั่นแล้วก็นอนหม่องนี้
10 โมงเช้าละ คนนั้นลุกแล้ว Thank you.
ลุกแล้วค่ะ อาบน้ำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ฝันบ่อยู่นี่
เออ ฝัน ฝันว่ามีคนโอนเงินเข้าบัญชี ประมาณ 2,700 กว่าบาท
2,700 75 ก็ไคเนาะพี่น้องนะ มา
สิออกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เลขไทย เลขไทย เข้าบัญชี เลขท้ายบัญชีเจ้าอิหยังซะ
75 เอ้ย 15 715
715 เลขท้ายบัญชีเป็น 715 นะจ๊ะ
โอ้ เสียงเปลี่ยน เลขท้ายบัญชี 715
715 ค่ะ จัดไปจ้า วันนี้วันรวยวันหวยออก ส่วนอำมาลานอนป่านตายค่ะ
จะคือลูกหลายวะ
นอนป่านตาย ปวดเบิดกระดูกกระเดี่ยยังยังอยู่เลย เอาอีกบ่ ฮะ ไปกินปลาเผาเงิน
215 215
215 พี่น้อง 215 นะคะ เลขท้ายบัญชีบ่าวสุข พันว่าเขาเอาเงินให้ โอนเงินให้เท่าไหร่ก็ 2,700
2,700
2,700 ไปปลายๆ นะคะ ตีอันนี้กันไปเองจ้ะ ไปกินข้าวแล้วลงไปกินปลาเผาต่อเฮือนบ่าวอ้อยบ่จังเมือ เข้าบ้านนายบ่ ฮะ
พวกเขาว่าสิออกก่อนบ่ายโมงหั่นนะ
ตอนนี้เด้
อยู่ที่
10 โมง
10 โมงพอดี
โอ้ย ข้อยว่ากินอยู่นี่ก็ยันพอดีแล้วเวลานั่น
ส่ำนี้แล้วพอดีก็เอิ้นว่าเอามากินพี่มาแล้ว
เนาะ เขามาทุกสองรอบแล้ว
แม่นบ่ บ่อ้อย
เออ เขามาแต่เช้าผูกเกือหมูเกือหมาเขา เก็บผักเก็บหญ้าแล้วเขาเมือสองรอบแล้ว
ตั้งแต่บ่ทันได้
ข้อยก็ทันได้ตื่น
ก็สิตื่นสวยหน้าบ่ได้นอนสองมื้อ เมื่อคืนนี่ก็ เมื่อคืนวานนี่ก็บ่ได้นอน ไปเล่นอยู่ในเมือง มามื้อเจ๊อำมาลาก็บ่พานอนอยู่พี่น้อง
<laughs> จนเดิกเนาะ อุ้ย เฮาเข้ามานอนฮู้บ่ มาเลยเมื่อคืนกิน นั่งกินกันอยู่พุ้นแล้วก็มานั่งกินต้มมาม่าจ้า เข้าไปนอน อ้าย ตี 3 สิแจ้งแล้ว ตี 3
3 โมงเนาะ
เออ เช้า 3 โมง ตี 3
มีแต่แดดจบเจือเนาะ ทางสิแห้งอยู่ พวกนั้นลุกละ ไอ้แซงก็ไปได้
เราอาบน้ำ หลัดตื่นแล้ว เดี๋ยวก็กินข้าว เดี๋ยวหากับข้าวซุปก่อน
บ่ทันอยากนะ ถ่ายกินพร้อมกันนี่แหละ คือจังว่าอ้อยหาว่าสิมาเฮ็ดอันนั้น
เฮ็ดหยัง
ซอยจุซอยหยังเพิ่นนั่นเด้
เนาะ ได้เสร็จออกไปทาง
ลองถามเรา เผื่อว่าจะมานี่
เอาข้าวห่มนึกว่าอีต้นมันดิ
อันนั้นนั่นแหละ ซื้อเลขพี่น้อง
เลขบ่าวสุกพี่น้อง26ได้เลขตัวเดียวกับอัมรา26จ้ากับ 918
เอาจากกระสือ 26คือกัน กับ918
26จัดไปค่ะพี่น้องจ๋า26วันนี้วันรวยวันหวยออกนะคะบ่รวยมื้อนี้สิรวยมื้อใดพี่น้อง
คอยนี่จะสิรวย6 ล้านนี่อยู่ในนี้แหละ
เนาะ บ่ใบหนึ่งกับใบหนึ่ง
แม่น
จิบ่คอยกินเบียร์บ่จักแก้วจักใดตั้งว่าด้วย6
วาสนา
ล้าน
อันก็ถือครบ6 ล้านนี่จะสิเอาหยัง ข้อยสิแบ่งให้เจ้า20 บาทดอก
หืม
20 บาท
20 บาทก็ได้เด้อล่ะ
แบ่งให้20 บาทบ่ต้องบ่อิหยังให้แบ่งให้20 บาทก็
<laughs> โอเคเป็นพยานเด้อพี่น้องตะกี้เห็นแล้วเด้อตัวเลขเออ
20 บาท20 บาทได้บ่แม่น อันนี้ได้20 บาท ซื้อขนมไหลดอก
20 บาทถูกไหน
ฮะ
20 บาทถูกบ่แม่น20 บาทโคโล เออเจ้าซื้อมาน่ะใบละ100เนาะเจ้าหักแบ่งข่อย20 บาทเท่ากับเจ้าน่ะเหลือ80 บาท
แม่นซะบ่
เออ
บ่แบ่งให้เจ้าหั้น20
<laughs>
บาท
โอ้ย พ่ออยากคาเบอร์โนซ้ำ ถ้าจะกินข้าวแล้วห่อขนมบ่
ห่อขนม
อีแม่นอนบ้านแน่เนาะเมื่อคืน คุณแม่มานอนบ้าน
แล้วเอาไปแล้วมา
ไปเบิ่งไปเอามาเฮาไปก่อน
เนี่ย
ไปก่อน
อ้าวคือบ่เอาต้มเป็ดไปนำจ้ะ หืม
ไปส่งแล้ว
เดี๋ยวตักต้มเป็ดให้เขาก่อน
แข็งครับ
ต้มเป็ดเมื่อคืนพี่น้องเป็ดจะตัวเมื่อคืน3พุ่นนะ3ตัว เหลือแต่ อันนี้มันจะ ทักเบิดเลย
บ่เอาเพื่อนมาใส่
เนาะ
กันกระเท
เอาของฝาก ลงทางภาคใต้จ้าบ่มีหยังของฝากให้เพิ่นก็เอามาเขียบเน่านี่แหละจ้า
<laughs> มาเขียบนะ
เดี๋ยวไปเอาเพื่องมุกเพื่องก็จะ
เขียบ
โอ้ยอยู่ในเงินแก๊สหนึ่ง
เออในเฮือนน่ะก็มีเนื้อนะมุ้ยไปกินก่อน ในละลายเกิน
สิเลือกแต่หมากเน่าๆให้เพิ่นนะจ้า หมากงามเฮาก็เอาไว้กินนะพี่น้อง
<laughs> เลือกแต่หมากเน่าให้ผู้บ่าวบ่บ่แม่นว่าเลือกแต่หมากดีๆไว้ให้ผู้บ่าวบ่จักหมากเน่าไว้กินเอง
รู้ทันอีก หมากมันมีบ่งามก็ไว้กินเอง
<laughs> เพื่อผู้เรายอมอดบ่
เก็บใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องเก็บมือวานตอน ค่ำวาน
เนี่ยพี่น้อง เทศกาลอัน
มาเขียบ
มะเขียบ
คันมันสุกกับมันใส่บ่ได้เนาะมัน
เอาหมากชีมเหิมน้ำแน่นะหมากตัวได้สุกแห้งๆบ่เอาให้แล้วก็อย่ามัน ไกลแล้วมันสิบวมเฮา
เละเนาะ
เออ เอาหมากดิบนำเมื่อเราก็พอดีเผื่อเราเมื่อก็บ่มคืนหนึ่งสองคืนก็ได้กินแล้ว
โอ้ยบ่สุกบ่แม่นเบิ่งหนังโป๊โอ้ยโอ้ยอยู่ อาบน้ำ เดี๋ยวจะเข้าไปบ้านในต่อนะจ๊ะ
โอ้ หลายเติบ
อันยายมาบ่ได้อันหมกข้าวต้มขนมบ่จ้า ก็ขึ้นมาซอยเขาทำไมบ่หมกกะ ผู้ใดไปหาเห็ดหาหอนมัน
ใช่ไหม
นั่งเสียง
ใส่แป้งก็บ่ แป้งหมกค่ะใส่แป้งหมกขนม
ใจถั่วเหลือง
ใส่แป้งข้าวเหนียวกับข้าวสังโค
ไม่ต้อง
ฮอดล้นเด้ แม่มึงหมกได้แล้วขนม
เจ็ดแล้วเนี่ย
สุกแล้ว
ไม่รุ่นในละสิยา
ตื่นมาแล้วเราเห็นเจาะเลยเจาะอีหยังตื่นมา
Yes
มันก็มาแต่เลี้ยงงัวพุ่นแหละ
เมียนเพิ่นมกอันเขามา
งัวอืม พอก็ว่ายังมองเขาเมาน้อยนึงแล้วก่อนกับ
ใจบ่อน ใจทุเรื่อง ถ้าก็เปิดบ่เป็นเมื่อคืนเปิดตอนนั้นคือเก่า
มันต้องอัน
วันนี้ห่อขนมพรุ่งนี้ห่อข้าวสากวันข้าวสาก อ่ะพี่น้องเอ้ยจังใดก็อย่าลืมนะคะเลขวันนี้วันรวย เลขสุกยังเกาะหาหนึ่ง
15
15
กับ270
2275
270เลขบัญชี เขาโอนเงินมาให้เรา
เลขบัญชี 15
ก็ยังฟันเฉยเนาะ
เฮานอนหลายปีบ่เห็นฝัน บ่คำแสงก็นอนฝัน ฝันหักบ่จื้อเพิ่น
เริ่มละใส่กระตาเจ้าใส่กระตารถจักร
27เลขเต้าแต่ว่า
27 อันนั้นได้ 70ได้ซะ เลขยัง
โอ้ยหลายไป ปลาแกง ทะเบียนรถ
ว่าสิเฮาสิซื้อก่อน
อย่าลืมเลขคุณแม่กันละกัน พี่น้อง เจ้ามันสิกลับมาออกว่าจัก
เฒ่าเราฝันว่าได้ขี่รถเฮา ได้เอาควายอันแก่รถเฮา ป้ายรถเฮาก็ 70 เลย
เลขท้ายมันหยัง
คันบอกควายก็ได้
ควายเลยไง
ควายนะ
ควายหยัง
4989
49
สามฮู
อีแม่เฒ่าว่า อีแม่เฒ่าว่าฝันลาวน่ะนั่งขี่ควาย ขี่ควายแล้วแก่รถใหญ่เฮา แล้ววันอันนี้ แล้วฝัน
394989 บ่ เลขควายนั่น
แม่น 09
ป้ายรถก็
094989
4989
ฮะ
4989
094989
094989 เลขควายน่ะ เลขทะเบียนรถมันหยังจ้ะ
7076
เขาได้เยอะ
76
แม่เฒ่าเราฝัน
7076
ได้จังดอก
แฮงก็ไล่ไป ตัวใดก็คือเลข
ได้ก็เป็นตาสิถือ
เราลงมาแล้วก็เอา
เอาเลย
ตัวเลือกตัวเลือก
เย้ ยังน้อยเขาก็โชคดี
โอ้ย เรากันเบิดเลย
สุกแล้ว
เรียบร้อย
สุกแล้วจ้า
สุกเรียบร้อยนะ ขนมยายรุ่นนะคะ
ทางนี้กำลังทาใบตอง
ทางนี้แห้งกระติกของกระตาไปจากห่อขาวเหมา
โอ้ยโคตรเท่
เธอดอก
เอานี้ไปให้แขกชิมค่ะ
ปั่นกะวนมือคนถึง
ให้แขกชิมประซาน พี่น้องจ๋า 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 มาสนิทสำหรับพาจ๋าก่อนนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเอื้ออาบสุขุสุคนเด้อจ้าค่ะ โดยสบายดีจ้า